ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการต่อเครื่องเล่นบลูทูธ ติดรถยนต์นั่นเอง เครื่องเล่นบลูทูธก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับลูกค้า นะครับเป็นของแบรนด์เราเองเลยอ่าทีนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเล่นบลูทูธไปหนึ่งตัวหรือว่า ไม่ได้ซื้อ option อื่นๆ หรือว่า pre หรืออะไร power amp อะไรเงี้ยเครื่องเล่นบลูทูธตัวเดียวสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยต่อหรือว่าไม่เคยทำแล้วก็ อยากจะติดตั้งเองทำเอง ผมจะมาบอกวิธีการติดตั้งแบบคร่าวๆนะครับ ลูกค้า สายแรกเลยนี่อันนี้คือสายไฟบวก ไฟบวกสายนี้ก็คือมาจาก สายกุญแจกุญแจรถยนต์ของเรานั่นเองครับ ส่วนไอ้สายที่สองเนี่ยคือสาย เอ ซี ซี ไฟสีเหลืองนี่คือ เอ ซี ซี ก็คือไฟตรงจากรถยนต์ไอ้สองตัวเนี้ยลูกค้า จ้ำเข้ากันแล้วก็จ่ายเข้าไฟบวกได้เลย เข้าใจไหมครับ จ่ายเข้าไฟบวกจ้ำคู่กันไปได้เลย ส่วนตัวนี้ต้องจำแยกเพราะว่าตัวนี้คือไฟลบ ไฟลบครับต้องต้องจำแยกฮะไม่ ส่วนตัวนี้ก็คือไปเป็นตัวรีโมทก็คือตัวรีโมทก็คือ ไว้สำหรับ ลูกค้าที่ซื้อปีก็ต้องจำเข้าปีหรือว่า power amp นั่นเองเพื่อที่จะเอาเป็นตัวนี้เป็นหลักตัวคุม สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อปีหรืออะไรก็ เอาเท่านี้ครับลูกค้าสองชุดนี้เป็นหลัก สำคัญนะครับคือสองนี้ก็จำบวกเข้ารวมกันได้เลยแล้วก็มีชุดหนึ่งก็คือสายนี้คือเป็นชุดของ Audio คือชุด ลำโพงสายชุดลำโพงชุดลำโพงก็จะมีให้มา เป็นคู่ครับลูกค้าจะมีสีเขียวหนึ่งคู่ สีขาวหนึ่งคู่แล้วก็สีเทาอีกหนึ่งคู่แล้วก็สีม่วงหนึ่งคู่อ่า ทั้งหมดให้มาสี่คู่ ทีนี้ลูกค้าจะต่อยังไงผมจะแนะนำให้ครับลูกค้าสังเกตดูดีๆนะครับสายไฟเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่ง คู่หนึ่งเนี่ยสีเขียวเนี่ย จะมีเส้นหนึ่งเป็นสีดำสังเกตดีฮะสีดำตัดอีกเส้นหนึ่งไม่มีสีซึ่งสีดำตัดเนี่ยให้ลูกค้าจำเข้า ลบของลำโพงเลยนะครับจำเข้าลบของลำโพงทั้งหมด ก็คือแล้วไอ้ตัวที่ ไม่มีสีดำตัดให้ลูกค้าจำเข้าบวก ให้ลูกค้าจำเข้าบวกได้เลยฮะก็คือ จะเป็นหรือลูกค้าจะเป็นต่อ ลำโพงสองคู่เสียงกลางสองคู่แหลมสองคู่ ก็ได้ครับแต่แต่ที่สำคัญก็คือมันมีบวกลบนะครับให้ลูกค้าสังเกตดูดีๆให้สังเกตดูดีๆครับแต่ว่าผมจะแนะนำเนี่ยก็คือ ให้ลูกค้าเนี่ย ต่อลำโพงพันสายไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อน ทำให้เรียบร้อยก่อนตามขั้นตอนก่อนแล้วค่อยมาเสียบ ตูดตรงนี้ครับผมจะแนะนำให้ทำพันสายไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเสียบ เพื่อที่จะกันช็อตหรือกันอะไรต่างๆครับเดี๋ยวสมมติว่าสมมติว่าลูกค้าเผลอไปทำเนี่ยสายชนกันเนี่ย มันก็ช็อตทำให้เกิดเสียหรือว่ามีปัญหาภายหลังได้ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ดีกว่าเพื่อที่จะได้ safety ของลูกค้าเองด้วยครับก็มีประมาณนี้ครับเครื่องเล่นบลูทูธของเรา ไม่ยากครับลูกค้าหรือมีอะไรสอบถามติดต่อเรามาได้เลยครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ